จะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ โอ้ยหนอกบาทนี่ อันเล่นเลยไม่ไม่ทำละ
อ่ะกินกินได้เวลากิน
โอ้อาหารว่าง
อ้าว
อาหารว่าง
โอเค
โอ้ยหนอสวัสดีค่ะ สวัสดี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 ค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ พี่น้องสุขุมสุขคนนะคะ วันนี้มาเจอกันยามกี่ทุ่มก็ช่างมันเถอะ
อืม
เออสองทุ่มสามทุ่มอะไรก็ว่า
ยามพบค่
กระซัง
กันไป แต่วันนี้ก็จะบอกว่าจะกี่ทุ่มกะซางกะซางค่ะกะซางกะบอเด็กเงิดเด้อค่ะเพราะว่า
วันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ำอืม
ไม่รู้ปวดหัวจี๊ดจี๊ดจี๊ดมีอาการที่จะอยากกินน้ำปลาร้าบองแตนจี๊ดจี๊ดจี๊ดมัน
อืม
คือเห็นปุ๊บน้ำปลาร้ามันพุ่งเล่นเข้ามาในเส้นเลือดที่แปดเส้นที่
สำเร็จพนะ
โอ
ตรงนี้ตรงเส้นตรงขมับเนี่ย
้
เส้นที่แปดนะ
แล้วมันก็ดังตุบ
อื
ตุบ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 มันดังแบบนี้เลย
ม
คือในหัวสมองมันบอกว่าฉันต้องกินส้มตำปลาร้าแบบวันนี้ตำทะเลรวมมิตรค่ะมันบอกแบบนี้นะ สมองมันสั่งการ น้ำลายต่อมน้ำลายมันก็ทำงานทันทีแบบ
สุดๆเลยอะ
อ่ะหวาน
ซีดอ้าเลยเหรอ
หวานให้คนไปตลาดณบะนาว
มะนาวพอไหมยาย ยายว่าไงดี
ซื้อของถลอกทะเลนะพอ
พอแหละ พอพอโอเค
พอเพราะว่าได้มะเขือลาวมันโอเค
โอเค
ใช่
อ๋อ
วันนี้เราจะมาตำส้มตำยามกลางคืน
ยำบอกว่าแรงก็ไม่แรงเลย
อืม วันนี้นะคะเราจะ
อื
โอ
มี
ม
ทะเลมานี่
้
เราลวกไว้แล้วนะคะ
ทดสอบหน่อย
ต้องบอกว่า
ทะเล ทะเลแตกเบาก่อน
อือ
อืม
ปลาหมึกสดมาก
จริงลองไปสองขีด
ปลาหมึกหรืออะไรวะสองเกียว
สองขีดสอง
ฉันว่าแล้ว
อ๋อ
ขีด
ฉันว่าแล้วทำไมมันหายไปไหนหมด
นั่นแหละซื้อมาซื้อมาห้าโลเนี่ยเหลือแค่นี้แหละ
มันย่อส่วนนี้เอง
เอ้ยหนูเป็นคนใส่เครื่องปรุง
ค่ะ
หายทั้งหมดหายไปเลยไม่เกี่ยวกับ
อ่
เออแต่เครื่องปรุงอันนี้มัน
อาหารเลย
า
เป็นแบบมันไม่ใช่เครื่องปรุงนะเนี่ย
อืมต้องไว้ไกลๆแล้วน่ะ สดจริงอะไรจริง
ที่สุดเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้เห็นมืออะไรเข้าแวบ
เออยังไงมาไงวะปุ๊บเลยอะเมื่อกี้ ยังไงก่อนอะไรก่อน
ๆมันก็สดมันสดมันสด
สด
อืมให้ชิมอันนึง
อืมน่ะ
นั่นน่ะ
ถามว่าไหมอืม
อ่ะสรุปไม่มีหอยคางเหรอ
เออ หอยไม่มีแม่ตลาดจะวายแล้วเมื่อกี้เนี่ยไป stop ให้เขาหยุดเก็บร้านก่อน
อืม ใส่แม่งหมดนี่แหละ
ฮะ
โว้ยถ้าโรยนั้น
อืม
ตำยำพกค่ำ
หรือว่าไปนอนรองหมอนมาหรือเปล่าเนี่ยเลยเป็นแบบเนี้ย
เออ
ไปลองที่ห้างมาเหรอ
เออใช่ไปลองหมอนมาใช่ไหมแม่
เรื่องของเรื่องเป็นนอนตกหมอนหลายวันแล้วคอปวดฉันก็ต้องไปหาซื้อหมอนมาใหม่
อ่าฮะ
หมอนบ้าบออะไรตั้งสี่ห้าพันวะ
ตกใจไหม โอ้ใช่
ไอ้แกเห็นสลิปแล้วตกใจปะ
งงมากหมอนสองใบเลยเสียโอ้โห
เนาะ ไม่อันนี้คือระดับหมอนที่เขาชอบแต่มีระดับไอ้นี่กว่านี้อีกนะ
มาส่ง
ถามว่าตกไหมก่อน
จริงๆมีแพงกว่านี้อีกนะเว้ยแต่ไม่ซื้อ
หมื่นเอ้ห้าพันอะ
มันมันโอเคไหมอะ
ก็ไม่รู้แต่ฉันก็ซื้อนะ
แต่หนูชอบแบบนั้น
ยังไม่ได้ลองเหรอ
ฉันซื้อฉันซื้อ
แบบนั้นสูงพอดีหัวหนูเลยอะยาย
อือหืออย่ามาพูดเลยตื่นมาไม่เคยเห็นหมอนอยู่บนหัวสักอัน
แล้วอยู่ไหนตีน
อยู่ตีนมั่งอยู่ไหนมั่ง ที่นอนหัวฟุตมีแต่มันไม่มีหมอนไม่มี
อย่าถามว่าโดเรมอนตัวเองอยู่ไหม
ถามภาพ <laughs> สวัสดีค่ะที่เห็นดุกดิกดิกไม่ใช่หัวนมนะคะไม่นะคะ
ถามก่อน โอ้
ไม่หลายๆคนอาจจะมองว่าอะไรวะดุกดิกดุกดิกนะคะเดี๋ยวเข้าใจใหม่เข้าใจใหม่
ย
โอ้ยเฮ้
เอออ่าเสียบผิดมอง นะฮะเดี๋ยวจะเข้าใจผิด
ใจว่าหวาน ฮึดฟูปิ้วปิ้ว อะไรก่อนยังไงก่อน
เดี๋ยวให้หวานหวานปรุง มาตอนนี้พริกเริ่มแล็กซ์แล้ว
เริ่มแรง
ก็จะใส่แบบว่าเอาอีกเอา
พี่ใบบัว
เอ
อีกเอาอีก้เฮ้ยทำไมชูรสหมดอ่ะ
ย
พอดีแหละ
เบาเหอะที่เหลืออยู่นะประมาณสองห้าบาทอะ
บ้ามึงก็เวอร์ยังไม่ถึงช้อนชาเลย
ยายขอช้อนสะอาดนั้นหน่อยตรงนี้นี่เนี่ย น้ำตาลเราก็ใส่ตามรสชาติ
น้ำตาล
โอ
ของอาหารนะคะ
ปี๊บเพราะว่าเราตำเป็นถาดไงถาดมันใหญ่
้
ใช่แล้ววันนี้เราขอน้ำเยอะๆหน่อยเนาะวันนั้นมันน้ำน้อยเนาะ
ได้จ้ะ น้ำเยอะๆน้ำตาลปี๊บต้องตำให้มันละลาย
ทำไมเวลาใส่เวลาใส่น้ำตาลปี๊บทำไมต้องมองมาทางนี้เลยอะ
เบาเบาพอพอ
เอาเชื่อหนู
เออ
พอพอพอก่อน โยโย
โย
มันจะหวานไป
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็ใส่หรือเปล่า
มันไม่บุบ้ามจะเข้าตานะสิ
อื
บูบาปฏิโภค
ใส่น้ำปลาเลยนะ
ได้ใส่ได้เลย เหมือนแกใส่ไปแล้วรอบหนึ่งนะ
ยัง
ยังยัง
เหรอ อ่ะปรุงมาเลย ใส่มาเลยค่ะ
มะนาวไม่มีน้ำว่ะ
นี่นั่นแหละ หอมหอม
เอามะนาวนะใครมาก็ไม่รู้วันนั้นนะ
นั่นแหละใส่มาเลยใส่มาเลยใส่ทั้งเปียกนั่นแหละ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ใส่ทั้งเปลือกมาดูเยอะดี
อ๋อเป็นจังซี่
เอ้า
นึกว่าขี้เกียจทิ้ง
เบามันหอมมันหอม
แกกินอย่างนี้แหละ
มันหอม
เรา
แล้วแต่
มันหอม
ใส่ทั้งเปลือกมันน่ะเหรอ
สูตรบางแล้วแต่สูตรนะคะแล้วแต่คนนะ
มันก็หอม
บางคนอาจจะไม่ใส่ก็ได้เหลวเตีย
ใช่
แต่ส่วนใหญ่ก็ใส่กันนะ
ล้างมืออย่างแก
ล้างแล้ว
เหรอ
พี่ตั๊กแตนอายุเท่าไหร่คะ
สวัสดีค่ะอุ๊ยรักกันอย่าถามอายุ
เออ
พี่ตั๊ก
ไม่ดีค่ะ
พี่ตั๊กแตนอายุยี่สิบแปดค่ะเท่าหวานหวาน
น่ารัก
บ้าสิบแปดเอง
เฮ
เฮ้้ย
ย
ปัญญา
คุณตุ๊กติ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกทุกคนวันนี้นะคะเราจะตำทะเล แต่มีแค่สองอย่างจริงอยากกินหอยแครงด้วยอยากใส่หอยแมงภู่ด้วยวันนี้ไม่รู้เป็นอะไร อ่ะถึงเวลานางเอกออกหรือยังคะ
ยังยัง
เหลืออะไรอีก โอ้โหอันนี้ที่หลังปะ
เดี๋ยวก่อนเครื่องไม่ขอให้มันไอ้นี่ด้วยไง
อ๋อให้มันบุบุหน่อยอะเหรอ
อืม
มาแล้วค่ะแม่
ใส่หมดเลย
อืมบ้าเหรอ
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกบองแตนนะคะขวดละห้าสิบห้าบาทค่ะ
ใจเย็น สวัสดีค่ะ น้ำปลาร้าค่ะวันนี้เราต้องโดนต้องดีต้องโดนต้องได้ค่ะ
เฮ้
เพราะว่าในหัวสมองตอนนี้เส้นเลือดใหญ่มันฟ้องว่าฉันต้องการปลาร้ามาสูบฉีดเส้นเลือดโดยด่วนใช้น้ำปลาร้าบองแตนนะคะขวดละห้าสิบห้าบาทตอนนี้สั่งซื้อหนึ่งโหลส่งฟรีนะคะโปรโมชั่น
ย โอ้โห อือหื
โอ้โหยาทาวาริ
อหมด
ไม่ใช
วะไม่ใช่
ไม่ใช่
่
ก็เห็นเทสักขวดน้ำขนาดนั้นน่ะ
อื้อหือ
อือหือ
หอมอ่ะ เจ้มจนมากเลยอ่ะ
อือหือ ตำเยอะเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเราต้องพิสูจน์
อืม โอ้ยคำรามแล้วจ้าล่าสุด
อืม
อืมไอหวานซิมก่อนเพื่อนเลย
ได้เดี๋ยวขอใส่นี้นิดนึง
อ่ะมาใส่มาเลย
เดี๋ยวขอไว้โรยด้วยนิดนึง
อ่ะ โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอย่าพูดดิ
เฮ้ย
ไม่มักแหม
เฮ้
แม่เหมือนมาก
ย อืม
อือเอาปลาหมึกมาชิมเลยได้ไหม
อืม
เฮ้ย
ได้
เนี่ย
อืม เอาละ
ขอไอ้ด้วยสตอ
อืมอืม
กุ้งก็ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ช่างหมด
เป็นไงเป็นไงแซ่บยัง
เปรี้ยวแบบ
เปรี้ยวพอดีหรือว่าเปรี้ยวเกินไป
เปรี้ยวพอดีเลย
อืม sure are you sure okay you know yeah
แม่ ชิม
เดี๋ยวตักให้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยปาดน้ำมันออก นี่
สะบัดได้ไง
น้ำเต็มเลย ไอ้บัวมันไม่ใส่ไอ้ที่กรอง
ใส่แล้วแม่แต่ว่ามันออกอีก
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร แม่มีความซาดหมา
โอ้ยน้ำลายแตกคุณปุ้ยบอก
สามารถ อืม
มาค่ะพี่ปุ้ย
เอาเถอะใครเห็นตอนเนี้ย
คือบอกเลยวันนี้
ตลาดมาที่เท่าไหร่
คาดว่าพรุ่งนี้ไปถ่ายละครเนี่ยพรุ่งนี้ไม่รู้เมนจะมาอีกหรือเปล่าเนี่ย
อืมมันช่วงเวลาพอดีเนาะ
มันมีความรู้สึก มันต้องการปลาร้าแบบสูบฉีดบนร่างกายอะ
ล่าสุดคือเต็มแล้วเด้อบัตรนี
อืม
อย่างละกิโล
้
เต็มครกจ้า
เต็มครกจ้ะ เต็มครกจ้ะ บานี้
อืมไม่เอาถาดมานี่เอาถาดมานี่นะคะขอบคุณค่ะ
จะเรียกถ่านแล้วลูก
ไม่ใช่จะเก็บของ
ปุ๊บว้า
วัดโบ๊ะบะโบ๊ะบะ
ว้า ว
ที่สุดเลยอ่ะ
ว้าย แม่เจ้านี่ขนาดไอ้หวานใส่น้ำปลาร้าเยอะมากทุกคนเมื่อกี้มันเตะกันหมดขวด
ซีดหมดไอ้ไอ้ซีหมดแล้วมั้งแม่
ไม่เต็มครกอ่ะ
ไอ้พี่ซีเขาเรียกอะไรนะมันแห้งหรือมั้ง
คิดดูอ่ะก็คือปลาหมึกกับกุ้งมันเยอะไงทุกคนประเด็น ปลาหมึกกับกุ้งมันเยอะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะฮะ อือหือ
อือหือ
อือหือ โบ๊ะบะ อือหือ อีแม่จะซิม
ซิมอันไหน
แม่แซ่บซิมกุ้ง
อือหือ
กุ้งสตอ อืม
เดี๋ยวหนูขอเดี๋ยวแม่เอานี้ตักควานเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อืม อืม เนาะ ทุกคน โบ๊ะบะมาก ทุกคนนะอร่อยมาก อร่อยมากน้ำปลาร้าบองแตนนะคะตำทีไรไม่เคยผิดหวังนะคะบอกเลยขวดละห้าสิบห้าบาทเท่านั้น
แม่นั่งย่อหน่อยนั่งย่อหน่อย
ถ้าสั่งซื้อหนึ่งโหลส่งฟรีนะคะ
หนึ่งสอง โอเค
โอ้ย
อือหือ
เว้ย
โอ้โห
อือหือ
ยังไงล่ะยังไง
โบ๊ะบะมาก
พี่บัวค่ะ
อือหือ
สั่งคือแบบ
อู้อู้โอ้ย
โอ้ ย
อุ้ยสูงๆหน่อยสิ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอ
อื
ื
ม
ม
อืม
อ่ะวางลง วางได้ละ อ่ะวางลงวางลงย่อลง เออเออ อือหือ
แม่สินั่งโซ้ยเลยบ่
นี่นี่เอาครกตั้ง ครกตั้งไหมได้ยินว่านี่
ได้ค่ะ
เนี่ยละ บัดนี้
โอ้ยการหมุนครกนั้น
บรู มาค่ะเขาก็มากินค่ะซวยซวยเลยค่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวโรยนี่ก่อนนะ
มาเลยโรยกระถุนนะคะ
กฐิน
อือหือ
มีผักอันนี้ด้วยอ่ะ
แกไม่เอาถ้วยมาเนาะ
ขอนี่นี่ค่ะนี่ค่ะเอาจานใหม่
นี่ฮะตักเลยตักเลย
เดี๋ยวตักให้ท่านใหม่
เอาอาจารย์ อืม หนวดปลาหมึกเหรอคะ
หนวดไม่ค่อยมี
ไม่มีหนวดเลยค่ะหาหนวดไม่เจอ
มันเป็นหมึกหมึกหอม
เอาช้อนที่ตักไหมแม่
เน้นปลาหมึกไม่ไม่เจอไม่เจอหวดหัวหัวมาเลยค่ะ
นี่อ่ะ
หอยก็ไม่มีค่ะ
หอยไม่มี
โอเคค่ะเดี๋ยวตักออก น้ำน้ำหน่อยเนาะ ทะเลหน่อยเนาะ
มีหนวด
เอาสตอออกจากแกไม่ชอบสตอ ไม่ชอบคนสตอ มะเขือเทศเอาไว้เอาไป
ตามสั่งจริงๆร้านนี้
ร้านนี้ตามสั่งให้ตามสั่งอันนี้จะเพียบ อ่ะมีข้าวไหมหนูแต่ข้าวหน่อยด้วยอ่ะ
ข้าวเป็นต้องเป็นข้าวเวฟเลยนะพี่
นี่ ทุกคนโบ๊ะบะมากจ้ะ ขอถ้วยนี้ได้ไหม
ได้
อืม อืม วิ มาด้วยค่ะ ทุกคน อืม อืม
เป็นไดคะแม่
อืม very good อืม หายปวดหัวเลยอ่ะ
ลอง
อืม
หลี
อืม
อือหือ แบบสตออันเนี้ย มีผักด้วยนะคะเนี่ย
จ้ะ
ระวังนะ
อือหือ
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะอันนี้วางตรงนี้
สุดอะ
พี่บัวเข้าฝั่งนี้เลย
เรื่องของความอร่อย ไอ้หญิงกับแก้วไม่กินเหรอวะมาเด้อถ้าหญิงกับแก้วดูอยู่มากินนะลูกมา
อืม
ปีนมาหนู
ขึ้นแล้ว
หญิงอยู่ไหน หญิงมาลูก มาเลย ค่อยแปลงใหม่ลูก บุบบับ หายเลย
พี่บัวเข้าฝั่งนู้นเลย
บัวนี่แก
ข้ามเลย
เข้ารูนี้
อือหือพระจอ ยอมอ่ะ
อ้าวหญิงไปไหนแล้ว อืม
อือหือ
สุดอะ
อือหือ
ให้ไวหญิงให้ไว มาเนี่ย
อือหืออะไร
อันนี้ อือหือ
อือหือ สุดเลย
ผัก